สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะผมกับเซลล์จ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้ก็มีรถมารีวิวนำเสนออีกแล้ว เช่นเคยนะผม ตอนนี้ รถ Ford นะผมกำลังเป็นที่นิยมนะผม ในหมู่ บรรดารถกระบะนะผมตัวนี้ สำหรับวันนี้นะผมก็จะมานำเสนอเป็นรุ่นกระบะ Open Cab นะผมตัวนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะผมตัวนี้เป็นยอด ขายดีอยู่เลยนะครับสำหรับ Open Cab ตัวนี้ สำหรับตัว เอ็กซ์ แอล Plus Sport เนี่ยมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า เกียร์ หก สปีดนะครับ ตัวนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท มีด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะผมก็มีสีดำแบบคันด้านข้างนี้นะผมแล้วก็สีขาว สีบรอนซ์เงิน และสีแดงนะครับ สำหรับคันนี้นะผมก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งเป็นชุดกันชนเหล็ก HAMER นะผมแล้วก็ roll bar เหล็กพร้อมกับก็ตัว rack หลังคาด้านบนไว้สำหรับขนสัมภาระด้วยสำหรับสายแคมปิ้งนะผม ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมชุดแต่งของเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus Sport คันนี้กันเลยนะผมลองตามมาดูกันเลยนะครับ เราเริ่มเข้ามาดูกันที่ด้านบนฝากระโปรงก่อนเลยสำหรับคันนี้ใส่ให้เป็นสกู๊ปนะครับผมขนาดใหญ่นะผมเป็นทรงฟิตนะผมตัวนี้ แต่เราเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นรูปม้าแทนนะผมตัวนี้พร้อมกับทำเป็นสีแดงเพื่อให้ตัดกับตัวสกู๊ปที่ทำสีเดียวกับตัวรถแล้วก็สีดำด้านนะผมต่อมาที่ด้านหน้าฝากระโปรงก็ติดตัวอะคริลิก Ranger นะผมสีแดงให้ด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้ ต่อมาที่กระจังหน้าเนี่ยกระจังหน้าเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นทรงแบบ Raptor นะผมตัวนี้พร้อมกับฟอนต์ Ford แบบสามมิติตัวนี้ทำเป็นสีดำตัดด้วยขอบสีแดงนะครับผมพร้อมกับติดไฟ แอล อี ดี แบบเต็มช่องด้านบนสีขาวนะผมให้สามดวงนะครับ มาในส่วนของตัวกันชนหน้ากันชนหน้าตัวนี้อย่างที่บอกนะผมเป็นกันชนหน้าเหล็กนะผมตัวนี้เป็นของ HAMER นะครับตัวนี้ก็จะมีตัว สัญลักษณ์ของเขาประทับตาอยู่นะผมตัวนี้พร้อมกับติดตั้งไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ให้นะผมตัวนี้นี่ แบบนี้เลยด้านล่างก็ยังมีตัว กันแข้งนะผมสีแดงๆนะผมเป็นของ HAMER ด้วยเช่นกันนะครับนี่หล่อๆเลยนะผมสำหรับคันนี้ด้านหน้านะ ยังไม่พอนะผมเท่านั้น เท่านั้นยังไม่พอนะผมเราจะทำการอัปเกรดไฟหน้าเพิ่มเติมให้เป็นไฟหน้าแบบ Mustang นะผมโดยการ ใส่ครีบ Mustang เข้าไปสามครีบพร้อมกับตัวไฟ daylight ด้านล่างนะผมพร้อมกับตัว วงแหวนที่เป็น แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็ลูกแก้วที่เป็นสีน้ำเงินเพื่อเพิ่ม ความสวยงามและดูโดดเด่นให้กับไฟหน้านะครับนี่ ถัดมาเรามาดูต่อทางด้านข้างนะผมสำหรับด้านข้างคันนี้ใส่ให้เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้ว ตัวนี้เป็นแบบมีหมุดนะผมสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ นี่หล่อๆเลย แล้วก็ตัวช่วงล่างเนี่ยล้อแม็กเราใส่ให้เป็นขนาดขอบ สิบหก นะผมตัวนี้เป็นยาเอ่อ เป็น ลายหยดน้ำนะผมพร้อมกับตัวยาง Monster เอ ที สอง นะผมตัวนี้เป็นยาง all terrain นะผมก็วิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนนะผม ต่อมาในส่วนของตัวบันไดข้างเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ด้วยเป็น บันไดข้างเหล็กของ HAMER นะผมตัวนี้ก็จะมีช่องนะผม เป็นรูนะผมเหมือนตะแกรงอะไรเงี้ยนะผมก็จะช่วยให้ทำความสะอาดง่าย แล้วก็ ดู เข้ารูปกับตัวกันชนหน้าที่เราติดตั้งเพิ่มเติมให้ ติดสติกเกอร์ ลายตามลูกค้าต้องการนะผมแล้วก็ ติดเบ้ากันรอยพร้อมชุดครอบรอบคันนะผมตัวนี้ ติดฟิล์มเซรามิกให้นะผมพร้อมกับตัวกันสาดทั้งสี่ชิ้นนะครับผม และที่สำคัญนะครับผมพิเศษก็คือตัวนี้เรา ติดเป็น rack หลังคานะผมเพื่อ ไว้สัมไว้ขนสัมภาระด้านบนอีกนะผมตัวนี้ พร้อมกับถาดรองด้านบนนะครับนี่หล่อๆเลยนะครับ ต่อมาด้านท้ายติดเป็น roll bar เหล็กนะผมตัวนี้เป็นของ Outlander นะตัวนี้ทรงเดียวกับตัว HAMER นะครับผมตัวนี้มีไฟเบรกดวงที่สามตรงกลาง กระบะท้ายเปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่นะผมตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบ จี แอล ซี นะผมตัวนี้ก็ หล่อๆเลยนะผมนี่ แล้วก็ติดฝาครอบกระบะท้ายแบบ Ford สามมิติตัวนี้นะครับนี่ พร้อมกับเปลี่ยนกันชนท้ายให้ใหม่นะผมเป็นกันชนท้ายเหล็ก ของ Outlander ด้วยนะครับผมตัวนี้มีห่วงลากจูงมีสปอตไลท์เป็นไฟถอยนะผมพร้อมกับหัวลากนะผมเผื่อว่าลูกค้าสายแคมปิ้งอาจจะลากเจ็ตสกีลากเรืออะไรเงี้ยใช้งานได้จริงนะผมแข็งแรงนะครับผม ตัวนี้เราก็ยังติดกล้อง ถอยเพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยนะครับผมนี่ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะพาไปชมต่อด้านในตัวรถอีกทีนะครับ สำหรับด้านในนะผมตัวนี้ก็มีตั้งแต่พวงมาลัยไฟฟ้านะผมที่ มีให้กับ Ford ทุกรุ่นนะผมตัวนี้อ่า แล้วถ้ายังไม่พอเรายังแต่งเพิ่มเติมก็คือ เปลี่ยนผ้าเบาะใหม่ให้กับ ลูกค้าด้วยนะผมตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วก็ลูกค้าบอกว่าขอเป็นขีบคาดแดงตรงกลางผมแล้วก็จัดให้ตัวนี้เป็นสีดำนะผมด้ายแดงนะผมนี่หล่อๆเลย แล้วก็ยังมีตัวหน้าจอนะผมเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะผมเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว ตัวนี้สามารถดูหนังฟังเพลงเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะผมตัวนี้ก็โดยการแชร์ hotspot จากมือถือของเรานะผมตัวนี้ก็สะดวกสบายมากนะผมลูกค้า ชอบมากเลยสำหรับเจ้าตัวจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนี่ เป็นยังไงกันบ้างครับก็ดูภายในภายนอกแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อถึงโปรโมชั่นหรือช่องทางการติดต่อหน้าตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ผมได้พาชมชุดแต่งของเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus Sport คันนี้นะผมไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งด้านนอก หรือว่าชุดแต่งด้านในนะผมก็ บอกได้เลยว่าสวยหล่อไม่แพ้ค่ายอื่นเลยนะผมตัวนี้ และที่สำคัญนะผม โปรโมชั่นตัวนี้นะครับผมเราก็จัดแต่งให้กับลูกค้าฟรีๆเลยนะผมคันนี้นะ ก็บอกได้เลยว่าสุดจริงๆนะผมถ้าลูกค้าผมท่านใดสนใจอยากจะได้โปรโมชั่นดีๆ หรือว่าต้องการอยากจะ แต่งรถยนต์สวยๆสักคันนะผมก็ทักเข้ามาได้ทางช่องจ๊ะเอ๋ฟอร์ดปทุมหรือว่าจะเป็นทางเพจ หรือ add LINE เข้ามาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะผมก็ยินดีให้คำแนะนำปรึกษา ยินดีเสนอ ทุกโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะผมก็ถ้ายังไงก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากรบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะผมรอดูว่า รอบหน้านะผมจะมีรุ่นไหนหรือว่าแต่งแบบไหนมานำเสนอกับลูกค้านะผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ